ใจตายอ่ะแล้วลูกหายไปไหน วิ่งไปดูตามบ้านพวกเพื่อนบ้าน ก็ช่วยกันหาในซอยละแวกบ้านเนี่ยก็ไม่มีทุกคนก็ออกมาช่วยกันตามหมดเลยอ่ะก็ไม่เจอใจหายมากเลยอ่ะ แม่ก็เลยขับตามถนนไปถึงโรงเรียนแล้วก็พ่อก็ไปที่โรงเรียนอนุบาลแต่ว่าตอนนั้นพี่เกดเข้าป.1แล้วเนาะ
ใช่พี่เกดอยู่โรงเรียนประถมแล้วครับ
คือโรงเรียนประถมกับโรงเรียนอนุบาลเนี่ยมันก็อยู่ห่างกัน
เป็น โรงเรียนเดียวกันแต่อยู่
อยู่คนละที่
คนละที่แต่ไม่ได้ไกลกันมากครับ
ใช่ พอดีพอไปถึงปุ๊บ ทางที่โรงเรียนเจ้าหน้าที่ก็บอกอ๋อตะกี้มีเด็กจากโรงเรียนเล็กหลงมาคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเราตายเด็กโรงเรียนเล็กหลงมาแล้วก็เอารถตู้ไปส่งแล้วแม่ก็เลยขับวนกลับไปที่โรงเรียนอนุบาลเลย ก็เห็นพวกครูเนี่ยนั่งล้อมน้องเอาไว้ทุกคนเลยมันทั้งครู
ตอบหาแม่แม่ก็ไม่อยู่ไปส่งพี่เกตหาพ่อพ่อก็ไม่ตื่นก็เลยเดินตั้งใจจะเดินไปหาพี่เกตเลย
เดิน นั่นแหละ
ครับ
เป็นอะไรที่ไม่ลืมเลยดีนะไม่โดนใครอุ้มไป
<laughs>
<laughs> นั่นแหละค่ะจำไม่ลืมเลย
ก็ ดีที่รอดมาได้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ15คำถามที่ เอามาตอบกันนะครับผมแต่ว่าเรานะครับจะทำการสุ่มพี่ๆแฟนคลับอีกทั้งหมด5คนครับผมเพื่อขึ้นมาพูดคุยกับผมแล้วก็แม่นุชนะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ได้ถามคำถามกันนะครับผม พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตสุ่มนะครับผม เอาอันไหนดี ใครดี มีใครอยาก ขึ้นมาพูดคุยไหมครับ
ยกมือยกมือ
พิมพ์เลข12มาก็ได้ครับผม
12เหรอ
12ครับผม12ครับ พิมพ์มาครับใครอยากคุยพิมพ์12มาครับ
จะบอกกลับให้
หนูต้องเป็นหนูเราไหม นี่มีคนพิมพ์แล้ว12อ้าวทำไมผมไม่สามารถเชิญขึ้นมาไลฟ์ได้ครับ
ติดอะไร
ไม่มีบุญอยู่แล้วลาก่อย อย่าเพิ่งตัดท้อใจสิครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสีค่ะ
พี่ศรีนะครับผมพี่ศรีอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ใกล้ๆบ้านน้องกัฟอะค่ะ
เอ้าจริงเหรอ
อ๋ออยู่ละแวกเดียวกันใช่ไหมครับผม
ซอย 90 ใช่ใช่ สวัสดีค่ะแม่นุช
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ก็อยู่บ้าน work from home ด้วยอะค่ะ ตั้งแต่ 12 เมษาแล้ว ไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้โห
ชงยาวเลยค่ะตอนเนี้ยค่ะ
4 เดือน
ใช่สี่
ใช่ใช่ ดีใจมากค่ะที่ชวนน้องกัฟสุ่มมา
มี อ๋อ <laughs> เห็นพอดีครับผม มีคำถามอะไรอยากจะถามผมกับคุณแม่ไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ก็เมื่อสักครู่เพิ่งเข้ามาไลฟ์ตอนช่วงคำถามที่10 12มั้งฮะเห็นคุณแม่นุชพูดถึงการเลี้ยงลูกก็เลยนึกถึงตัวเองแบบ ใช่เลยที่คุณแม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแต่ละช่วงวัยในการเลี้ยงนั้นมีแบบว่าขั้นตอนที่ว่าทำความเข้าใจกับเด็กแต่ละช่วงวัยเนี่ยใช่เลยอะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ มันไม่เหมือนกันนะคะแต่ละวัย
นะคะ
ขอโทษนะครับ
ใช่ถูกต้อง
ลูกพี่ศรีนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
อายุ19อะค่ะอยู่ปีสองมหาลัยแล้วค่ะ
โอ้รุ่นเดียวกันเลยครับ
โอ้ย
ใช่
ผมกับเท่าไหร่
ใช่
กับ24
23แล้ว
กับ23
ปีก็ไม่ไกลเท่าไหร่
23ค่ะเขาก็เรียนอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ ในโรงแรมแถวๆเนี้ย
อืมค่ะ
ค่ะ ดีใจค่ะที่เลือกพี่มา <laughs> ดีตื่นเต้น
<laughs> ยินดีครับผม
ค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
ค่ะ
รักษาตัวรักษาตัวด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะค
ค่ะ
ไปเจอกันนะครับพี่ศรี
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะน้องก๊อฟขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ อุ๊ย ผมลืมอีกแล้วอ๋อต้องออกอย่างนี้
เดี๋ยวหลุดไปเลย
ไปแล้วครับ
ลาก่อยไปไหนแล้ว
คนแรก ใครอยากคุยพิมพ์มาอีกครับ12เซ ยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ยกมือขึ้นครับผมเอาพิมพ์12นะครับ ต่อไปเป็นท่านที่2แล้วนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องกราฟกับคุณแม่นุช
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบัวค่ะ
พี่บัวพี่บัว
เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ แต่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้รักน้องกัฟจังเลยเพิ่งติดตามน้องกัฟได้ประมาณ เนี่ยเพิ่งเริ่มเป็นแฟนคลับ FC น้องกัฟเนี่ย
ยินดีมากๆเลยครับ
ดูซีรีส์จน
ขอบคุณนะคะดูน้อง
ดูซีรีส์จนแบบโอ้โหทุก YouTube ทุกอันเลยดูของน้องกัฟหมดเลย
โอ้โหขอบคุณมากครับผม
<laughs> ตอนนี้น้องกัฟผอมลงไหมคะ
ตอนแรกผอมลงครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับมาอ้วนขึ้นแต่ก็ยังอาจจะไม่ได้อ้วนเท่าเดิมครับแต่ก็เริ่มกลับมาอ้วนขึ้นแล้ว
อื ม แต่ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> คุณแม่นุชก็สบายดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ
มีคำถามอะไรอยากจะถามไหมครับ
รักค่ะ อือยากถามว่า ตอนนี้ จะมีละครมีอะไรให้ดูอีกไหมคะกำลังรออยู่ หรือจะมีแฟนมีตอะไรที่จะแบบต้องติดตามไหม
ถ้าละคร ยากมากเลยครับช่วงนี้ ยากในการจัดงานเนี่ยแหละครับ
ใช่ไหมเนาะแต่ก็จะรอนะคะแต่ก็จะรอติดตามน้องกัฟเรื่อยๆนะคะ
ได้ครับ ได้ครับผมยินดีมากๆเลยนะครับ
รักทั้งแม่นุชทั้งน้องกัฟนะคะ
ครับขอบคุณพี่บัวมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะรอค่ะ
ขอบคุณครับ อย่างเงี้ยครับผมมันก็อาจจะ มีโอกาสแต่ก็อาจจะยากนิดนึงครับผมในช่วงนี้
ดีใจ คือติดตามคือนานมากแล้วแล้วก็แบบ คือไม่เคยได้เข้าไลฟ์เลยอ่ะ <laughs> แต้มบุญไม่มี
<laughs> แสดงว่าวันนี้มีบุญครับผม วัน
ดี
ไม่เป็นไร
นี้แต้ม
ค่ะเพิ่งไปสวดมนต์มา
หรอกมี เยอะมากที่ไม่ได้เข้าไลฟ์มีเยอะมาก
<laughs>
เพราะอยากเลือกทุกคนแต่มันเลือกไม่ได้จริง
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับยังไงก็ขอให้น้องอ้ำตั้งใจเรียนแล้วกันครับผมสู้ๆนะครับ
มีความสุขมากๆนะคะ ค่ะ
ก็ขอให้
พี่กับ save ไลฟ์ด้วยนะคะ
อะไรนะครับ
save ไลฟ์ด้วยนะคะ
เซ็ตไหม
อ๋อได้ครับผม ตั้งใจเรียนนะครับขอให้ได้เข้าที่อยากเข้าเลยครับ
ค่ะ
อวยพรล่วงหน้าเลยครับ
ค่ะ
ไปเจอกันนะ 6/12 เอ้าแต่ผมไม่สามารถเชิญขึ้นมาคุยได้ครับพี่ BWBW2127.T นะครับผม
ก็ถึงต่อ
ตอบถูกนะครับแต่ว่าผม เชิญขึ้นมาไม่ได้งั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนคนนะครับ นี่พี่คนนี้ มาไหมมาไหมมาไหม อ้าว นี่มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีค่ะ
พี่บีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่บีตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรครับผม
พี่ทำงานที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ก็ work from home ใช่ไหมครับ
พี่ทำงานที่บริษัทปกติค่ะวันนี้หยุด
โอ้ ครับก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะเช่นกันค่ะน้องตั้มเหมือนกันนะคะแม่นุชด้วยนะคะ
ออกโคเวลาแบบ ออกไปข้างนอกแต่ละทีเดี๋ยวนี้คือแบบ
ค่ะขอบคุณ
ใจแบบตุ้มต่อมๆมากเลย
ใช่ใช่ค่ะพี่ก็กลัวเหมือนกัน
มีคำถามอะไรอยากจะถามผมกับแม่นุชไหมครับ
ช่วงนี้น้องกัฟได้เข้าครัวทำอาหารไหมคะ
อืม
เขาเข้าตอนที่
ถ้าล่าสุดก็ที่ทำไปทำบริจาคครับผม
อืม
ก็มีโอกาสได้ลงครัวเองครับผม
เป็นไงบ้างคะฝีมือ
ก็อร่อยนะครับสำหรับผม
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
มันอยู่ที่การปรุงมากกว่าผมคิดว่าแต่พอว่าผมไม่ได้
เออไม่ได้ปรุง
ผมนะครับ เกิดวันอะไรครับผม มีใครทราบไหมครับว่าผมเกิดวันอะไร จริงอุ้ยมาเลยคนแรกก็ถูกเลย คำตอบคือวันพฤหัสครับผม เย่ สวัสดีครับ
พี่ พี่กาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหญิงค่ะ
หญิง เป็นไงบ้างครับ
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุ16ค่ะแม่
ม.4 เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์ ค่ะแล้วก็จะบอกว่าคิดถึงพี่กัฟกับแม่นุชนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพ
เห็นแล้วตรงหน้าผากตรงข้างบนที่เขียวว่าคิดถึงจัง
แม่
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย คิดถึงเหมือนกันลูก
ครับ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะลูกนะ
ก็
ได้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอให้สู้ๆกับการเรียนนะครับผมก็เข้าใจว่าช่วงนี้ก็อาจจะ
เรียนยากนิดนึง
หนักหนักนิดนึงเรียนยากนิดนึงเนี่ยก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ค่ะรักพี่กัฟนะคะ
รักเหมือนกันครับ ไว้เจอกันนะครับน้องหญิง
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สู้ๆครับ
ค่ะ
อุ๊ แป๊บนึงครับ หลายแอคด้วยกันมีทั้งหมด6แอค
พร้อมลายเซ็นสด
ใช่มีลายเซ็นแนบมาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ทั้ง20คนตะกี้นะครับ จะได้รูปไหนไปกันนะครับผม ส่งฟรีนะครับไม่คิดตังค์ครับผม
แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่แล้วหลังจากนี้นะครับเราจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะว่า ของรางวัลนะครับก็นั่นก็คือ สบู่แบบนี้ที่เป็นรูปพวงมาลัยแบบนี้
แล้วก็รูป6แบบ
พร้อมลายเซ็นแบบนี้เราจะแจกเพิ่มอีก180รางวัลครับผม
ที่คอมเมนต์มา
ก็คือเดี๋ยวทางเรานะครับก็จะไปสุ่มคำถามนะครับที่ได้ส่งเข้ามาในก่อนหน้านี้นะครับผมที่เราไม่เลือกสุ่ม
ที่ไม่ได้ตัวที่ไม่ได้เอามาตอบ
ที่ไม่ได้สุ่มมาตอบในไลฟ์นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปสุ่มเพิ่มอีก180คำถามครับฟังไม่ผิดแล้วครับอีก180คำถามครับแล้วก็รอรับ นี่ครับของรางวัลสุดพิเศษแบบนี้ไปเลยครับผมอันนี้ก็
รวมทั้งหมดก็200เนาะ
ใช่ประมาณ200เป๊ะ นี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่แม่นุชก็อยากจะจัดให้นะครับในวันแม่ปีนี้นะครับผม ให้ดู ชัดๆใกล้ๆครับก็จะมีลายเซ็นมีรูปทั้ง6แบบนะครับแต่ว่าจะได้รูปไหนอันนี้เราต้องอยู่ที่ดวงตัวเองแล้วนะครับ นี่ครับมี6แบบ ถ้าใครอยากได้ก็รอลุ้นแล้วกันครับผมก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะครับ ก็คิดว่าวันนี้น่าจะ
สมควรกับเวลา
ทุกคนน่าจะได้ เห็น มุมอะไรหลายๆอย่างที่เชื่อว่าเราอาจจะไม่ได้มาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ข้างนอกเยอะเท่าไหร่แต่ครั้งนี้เราก็จะอยากจะมาแชร์อะไรพวกนี้ให้พี่ๆแฟนคลับได้รู้กันครับ นะแล้วแม่นุชมีอะไรอยากจะบอกพี่ๆแฟนคลับไหม
ก็ จะขอบคุณ
ต่างๆนี่คือเป็นสิ่งที่เราควรจะมีติดตัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราออกไปไหนข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อ ทำให้ลดความเสี่ยงละกันลดความเสี่ยงที่จะเจอกับไวรัสโควิด
อืม
-19 นะครับผม
ต้องใส่แมสสองชั้นแล้วนะอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวนี้ต้องสองชั้นด้วยแมสผ้าอย่างเดียวเอาไม่อยู่เลยนะครับเดี๋ยวนี้ยังไงก็ขอทุกคนสู้ๆนะครับผมเชื่อว่ายังไงทุกคนก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอนทุกคน
อืม ไม่มากก็น้อย
ลำบากเหมือนกันครับผม ยังไงก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่วันนี้เข้ามาร่วมสนุกแล้วก็ขอบคุณทุกคำถามเลยที่ส่งคำถามเข้ามาทาง
ค่ะ
Official นะครับใครที่ไม่ได้ของรางวัลหรือว่าไม่ได้สุ่มขึ้นมาพูดเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมเรายังมีกิจกรรมแบบนี้ให้
เรื่อย
อาจารย์ครับ
แม่กอดแทนแล้วนะทุกคน
<laughs> เนี่ยผมกอดเผื่อทุกคนไปเลยแหละครับเผื่อ
แม่กอดแทนแม่ที่
หลายๆคน อยากจะกอดแม่นุชบ้าง
ทุกคน
<laughs> ไปเจอกันครับ